ข่าวดังปังเล่าวันนี้ต้องบอกว่าฮือฮามากเลยนะคะสำหรับแสงเหนือเมืองไทยค่ะเหนือเขาพะเนินทุ่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องไปดูไกลถึงต่างประเทศแล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันใช่หรอมั่วหรือเปล่าไม่ต้องเถียงกันนะคะวันนี้ปังปังมีคำตอบมาฝากกันค่ะล่าสุดนะคะทางด้านนายวิมุตติวัฒน์สลายฝ่ายวิชาการสมาคมดาราศาสตร์ไทยค่ะก็กล่าวว่าแสงสีเขียวที่เกิดขึ้นเป็นแสงที่เกิดจากเรือไดหมึกนะจากทะเลอ่าวไทยสะท้อนกับก้อนเมฆและในอ่าวไทยก็มีเรือไดหมึกจำนวนมากค่ะใช้ไฟหลากหลายสีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ไฟสีเขียวกันทำให้แสงสีเขียวเนี่ยจึงมากพอที่จะไปสะท้อนกับก้อนเมฆแล้วก็ทำให้พื้นที่สูงอย่างเช่นเขาพะเนินทุ่งเนี่ยนะคะมีแสงสีเขียวสะท้อนสว่างไสวไปทั่วนั่นเองค่ะและเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้นะคะมนุษย์อวกาศที่อยู่บนสถานีอวกาศนอกโลกก็ยังเคยตกใจกับแสงสีเขียวที่มาจากเรือไดหมึกในอ่าวไทยนะคะว่ามันคือแสงอะไรจากโลกจึงถ่ายภาพส่งกลับไปที่ต้นสังกัดก็คือ นาซา ให้หาคำตอบจนในที่สุดนะถึงได้รู้ว่ามันก็คือแสงไฟจากเรือไดหมึกในประเทศไทยนั่นเองค่ะ